อนนี้ไปอาจจะมาก็จะนำท่านทางหลายที่เข้าประสบพบกับกฏของกรรมทั้งนี้หมายความว่าชาตินี้ทั้งชาติทำแต่ความดีไม่เคยทำความชั่วแต่ว่าโทษนั้นต้องเข้ามาถึงตัวถึงก็ถูกฆ่าตายถ้าหากว่าบังเอิญท่านทางหลายจะประสบเหตุข้อ,อยนี้บ้าง บางทีจะคิดว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่มีผลหรือว่าจะเป็นสาสนิกชนของศาสนาใดก็าตามอาจจะโทษพระพุทธเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะช่วยพระเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะโทษว่าความดีที่ทำแล้วไม่มีผลเน่อการช่วยเหลือบ้างเพื่อเรื่องความสงสัยก็มันได้ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ยังขอนนำมาเรื่องของมหาการมากล่าวให้ดำ,ดำบับรรดาท่านพุทธบริษัทฟังความเรื่องนี้มีอยู่ว่าเม่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับยับยั้งสำราญอิธิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในการนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ทรงปรารบอุมาศกผู้หนึ่งผู้เป็นประโสดาบันชื่อว่ามหาการและตรัสพระธรรมเทศนานีิว่าอัตนาหิกตังาปาฟังเป็นตน้นความในตอนนี้คือความพิสดจนามีว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวาว่วาได้ยินว่ามหาการนั้นเป็นผู้รักษาโบสดแปด แปดวันตัวหนึ่งเดือนหมายควาว่าเดือนหนึ่งเธอแล้วสาวโบสดแปดวันฟังธรรมกถา,าตัลอดคืนยังรุ่งในมหาวิหารในครั้งนั้นบรรดาพวกโจรทั้งหลายตัดช่องย่องเบาเข้าไปในเรือนหลังหนึ่งในเวลากลางคืนเอาห่อของอมีค่าไปแล้ว หนีไปบรรดาผู้เยาะของตื่นขึ้นก็เพราะได้ยินเสียงโลหะกระทบกันยังได้พากันติดตามเสียงนั้นตามพวกโจรไปติดติดบรรดาพวกโจรทั้งหลายเหล่านั้นทิ้งของที่ตนถือไปแล้วในที่แห่งหนึ่งข้างสาป,ปรกรณีและก็หนีไป อันดาฝ่ายพู้เจ้าของติดตามไล่โจรไปในเรื่องในขรณระยะกัะชันชิดแต่ว่าเป็นเวลากลางคืนมองเห็นกันไม่ถนัดได้ยินเสียงของมักรทุ่นกริ๊กกริ๊กกริ๊กกรุงกิ่งกองกริ่งก็วิ่งตามเสียงนั้นไปพ่อนจ้นหลายเหล่านั้นเมื่อทิ้งของแล้วก็พากันกระจายหนีไปทั่วทิศไปสางคนลทางสองทางโยนคนหนึ่ง ถือเอาทางที่ไปทางฝ่ายวิหารที่งหอบรรดาไว้ข้างๆนานมหาการไม้คว้าหอของที่เขาโมยไว้เห็นเจ้าของวิ่งขมาใกล้เลยทิ้งไว้โดยไม่มีเจตนาร้ายใกล้ๆเราที่ท่านมหาการนั่งอยู่กําลังฟังธรรมป่อนายมหาการกําลังฟังธรรมตลอดคืนอย่างลุง่ง ล่างหน้าที่ริมสะปกณีแต่เข้าตัวแล้ววันดาพวกมนุษย์งหลายติดตามหมู่โจรมาก็พบของก้าหอวัตถุต่างๆที่กันที่โจรลักมาแล้วจึงพากันจับนํมหาการนั้นเพราะว่าเวลานั้นไม่มีใครมีแตนายมหาการคนเดียวแกฟังเทศแล้วเวลาเช้า กรูกแกก็เปร้างหน้าที่ข้าสาบโปรกรมีทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ที่พวกชวนมาทิ้งมันก็อยู่ใกล้ๆนั้นบรรดาผู้ย้าของก็เลยคิดว่าท่านมหาการนี้เป็นขโมยยิ่งได้จับมหาการไว้แล้วก็กล่าวว่านี่เองตัดช่องย่องเบาในเรื่องของพวกเราลักเอาของที่ไม่ค่ามาแล้วก็มาเที่ยวทำเดินเหมือนกับเป็นผู้ฟังธรรม ทำเป็นคนมีศรัทธาเจ้าหน้าเนื้อใจเสืออย่างนี้ต้องฆ่าไว้าไม่ได้แล้วก็พากันทุกท่ามหาการนั้นถึงกับความตาย <c oughs> นี่ถ้าเป็นสมัยนี้มักจะมีคนหลายคนกล่าวว่าทำไมองค์สมเด็จพรจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสัพพุทธเจ้าอยู่ในที่นั่นสารหันก็มาก พราะผู้มีพระผ้าเจ้าทาไมจะไม่ช่วยมหาการาพ้ะพทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมดทําไมองค์สมเด็จพระบระมสุคตจึงไม่เตือนมหาการเสียก่อนว่าตอนเช้าว,วันนี้อย่าออกไปที่สาพโปคนีถ้าเขินออกไปก็จะถูกโจรทุบตายหรือไม่ฉะนั้นบรรดาพระรหันั่งหลายมีพระโมคลานะเป็นตน ซึ่งเป็นอาการสาวกเบื้องซ้ายฝ่ายมีฤทธ์พระองค์สมเด็จพระทศพลมีฤทธ์มีเดตทำไมไม่ช่วยสมหาการผู้เป็นนักบุญคือเป็นนักบุญจริงๆรักษาโบส์เดือนหนึ่งขึ้แปดวันทำไมทำไมจึงไม่ช่วยให้พ้นจากความตายลอยให้เจ้าบ้านผุ้มาการเห็นได้ทั้งๆท,ที่มหาการไม่มีความผิดใดๆนี่บางท่านอาจจะคิดแบบนี้ แล้วบางทีหลังหลายๆท่านก็เคยคิดมาแล้วในเรื่องก่อนๆตอนนี้เราก็มาฟังพระพุทธธรรมบัตรเพระองค์สมเด็จปัินาวรเล่าเรื่องมหาการต่อไปในครั้งนั้นบรรดาพิสุนุมและสมะเน,นทั้งหลายถือหม้อน้ำดื่มไปแต่เช้าตรู่เหมือนกันหวังจะไปตักน้ำในสระามาใช้มาฉัน ก็วัด,ดีพบธนามาการอุบาศกนอนตายอยู่ข้างสาบปกสนีเพนพาเรนกล่าวก,ก็ว่าเอา้านี่้าอุบาสกฟังธรทมคาถาอยู่เมื่อไหรนั้นอยู่ในวิหารแล้วทำไมมันนอนตายในที่ไม่สมควแบบนี้นี่มันก็ฟังเทศอยู่ดีดีรักษาโบสดวันละแปดวันท่าน็ีคนมีความประพฤติด,ดีประพฤติชอบ เข้าไปก็ไม่ได้สแสดงตนเป็นทายกคมคู่พระสงฆ์จะแบกการใดตั้งใจฟังธรรมนั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งธรรมาการีนองค์สมเด็จพระจินสาีกล่าวว่าท่านเป็นพระโสดาบันเอ๊ก็คนที่เป็นพระโสดาบันทาไมไม่ต้องถูกทุกขตายแล้ว่าตายที่ข้าศสาตรณีนี่แปลกนะพวกเราบรรดาวิสุทธหนุ่มและสมณเณรทั้งหลายที่เป็นผู้ทุชน ยังไม่ทราบกรมที่เป็นกุศลและอกุศลมากนะด้วยความสงสัยยังพาเงินเข้าไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมใจเข้าไปเฝ้าแล้วยังกราบทูลองค์สมเด็จพระบัทีแก้วว่าพันเตภะควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าสงสัยว่าทําไมธรรมาการเป็นคนดีอย่างนี้ ทรงอยู่ในศีลในธรรมมีความเคารพในพระรัตนตรยัยปฏิบัติธรรมะทำได้ถึงพระสดาปฏิผลเพราะเหตุใดจึงต้องมาว,วายชนเพราะในเหตุที่ไม่สมควรเพราะการถูกทุกตายอย่างนี้พระพุทธเจ้าข้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าพิกเวด,ดูก่อนพิสุททั้งหลาย เรื่องอย่างนั้นพิสุจรู้ว่านายมหาการได้มรณะในสถานที่ไม่สมควรในอาสภาพนี้แต่เขาก็ได้มรณะแก่กรรมที่ทำไปแล้วในการก่อนนั่นแหละนี่หมายความว่าชาตินี้มหาการทำความดีการตายอย่างนี้ถือว่าไม่สมควรกับคนที่ทำความดีขนาดนี้ เององสมเด็จพระเยนีก็ทรงยืนยันว่าการตายของมหาการสมควรแก่กรรมที่เขาทำไปแล้วในชาติก่อนมันดาวิสุนุมธรรมนเนินทั้งหลายที่ได้กราบทูนองค์สมเด็จพระชินวนวรขออาราธนาให้ตรัสถึงบุพกรรมของมหาการต่อไป ดังนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาจึงได้มีพระพุทธทีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนที่สุดทั้งหลายในอดีตการผ่านมาผู้โจนุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งหนึ่งในประจ,จนคามในแคว้นของพระเจ้าพาราณสีพระราชาทรงตั้งราชพัฏ คำว่าราชพัฒนีเป็นคนที่พระราชาทรงชุบเลี้ยง <c oughs> ต่อไปถ้าใช้สัตว์าราชพัฒก็โปรดทราบด้วยว่าเป็นคนที่พระราชาทรงทิง้งทรงชุบเลี้ยงไว้ความว่าพระราชาทรงตั้งราชพัฒคนหนึ่งไว้ที่ปากดงก็มหมายถึงว่าเป็นพวกข้าราชการนั่นเอง รพระรจ้พัฒนนั้นรับค่าจ้างแล้วก็นำคนไปจากฝากขังนี้ไปสู่ฝากขังน้นนี่หมายความว่าดงนั้นมันเป็นดงดิบเป็นดงที่เรื่องอันตรายมากราชาก็ทรงตั้งขลการไว้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเวลาคนมาจากฝากรงทางนี้จะไปฝั่งน้งนก็เป็นผู้ควบคุมให้รักษาความปลอดภัยให้ <c oughs> ถ้าดูดูก็เหมือนกับตำรวจทหารของเราในสมัยปัจจุบันให้ความคุ้มครองกับรรดาไปะชาชนนั้งหลายนำคนยาวฝ้าทางนี้ไปสู่ฝ้าถนนนำคนยาวฝ้าถนนมาสู่ฝ้าทีงนี้เป็นหน้าที่ของราชภัตรคือข้ารการพูนั้นต่อมามนุษย์คนหนึ่งพาพัญยารูปสวยต้นตนขึ้นยานน้อยไปแล้ว คำว่ายานน้อยกระรสเล็กๆสำหรับลากประเดโคแล้วลากปริมาได้ไปถึงที่ตรงนั้นมันท่านราชยพัฒเห็นหินนั่นแล้วก็เกิดความรักคือคนนั้นเขามีเมียสวยรูปร่างหน้าตาเธอดีน่ารักมีเสน่ห์ในราชยพัฒนในด่านก็เกิดความรักอริยาของคนนั้นขึ้นมา <c oughs> เมื่อมนุษย์นั้นแม้เขาก็ได้กล่าวกับน,นายราชพัดวานาย <c oughs> กล่าวก็ได้ด่านดีกว่ากล่าวก็นในด่านว่านายขอท่านยังช่วยกับผมทั้งสองให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปเถิดครับฝ่ไยในด่านยินตอบว่าเวลานี้มันใกล้ทำทีลแลนี่นายเอาไว้ในตอนเช้าถูกก็แล้วกัน เราจะพาเราจะช่วยท่านไปให้พ้นจากดงบิดนี้ฉัหรบบบอลรถคนนั้นมองโดยเวลาเห็นมันยังยังมีเวลาอยู่มากยังวันมากยังไม่บ่ายไม่เย็นเห็นว่าพอจะผ่านไปได้เชิงสะ่ว่านายเวลายังมีอยู่นี่ขอรับขอได้โปรดนํากระผมนั่งสองไปเดี๋ยวนี้เถอะครับนายดานยังบอกว่านี่คุณมันไม่ไหวหลอกนะ ไอ้ดงนี้มันเป็นดงแดงไกลความจริงดงน้นมันไม่ลึกนักจากฝั่งนี้ไปทางด้านทางโน้นไม่ไกลนักแต่ว่าทางเดินข้างในที่คุณมันต้องไปแบบซิกแซกเลี้ยวทางโน้นเลี้ยวเขานี้ผ่านเขาโน้นขึ้นเขานี่ลงเขานั้นมันแสนจะลําบากใกล้ค <c oughs> ืนไปเวลานี้ไหมก็ <c oughs> มจะต้อง่ําระหว่างทางจ้อยจะไปเลยท่านพุเจริญจ้งกลับเถอะ กลับเชก่อนพ็กลับไปพักอยู่ที่พักของเราเรามีอาหารมีรเครื่องเลี้ยงดูมีที่พักอาศัยคาดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรขัดข้อง <c oughs> ท่านจงบอกเราเราให้ความสะดวกทุกอย่างสำหรับมนุษย์นั้นก็ไม่สามารถจะกลับไม่มีความปรารถนาจะกลับคือคนคนนั้นที่เขาพาปัญญาสวยมาไม่อยากจะกลับอยากจะผ่านไป แต่ว่าท่านในด่านคนนอกนี้ก็ไม่ยอมท่านจะให้ท่านยาจับนายคนนั้นว่ายานน้อยจงกลับไปหมายความบังคับคนขับยานน้อยก็จงกลับไปไปที่พักที่อาศัยที่ซุ้มประตูแล้วให้เตรียมอาหารแก่เขาผู้ไม่ปรารถนายกกินความจริงคนนั้นอยากไป ไม่อยากจะค้างจะอะไรมาให้ก็ไม่ต้องการแต่ว่าต้องการหรือไม่ต้องการในเมื่อเขาไม่พาไปมันก็ไปไม่ได้ <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะาเจตนาเขางนด่านไม่ดีว่านายด่านเกินรักเมียของเขาเข้ามาซะแล้วต้องการจะหาเรื่องกดเรื่องให้เขามีความทุกข์มีโทษแล้วก็จะยึดอพัญญาของเขามาเป็นปัญญาของตน นีม่มีเจตนาร้ายจะนั้ได้กล่าวต่อไปว่าในเรืองขนอในด่านนั้นก็มีแจ้ามันีดวงหนึ่งเป็นของมีค่ามากเขาได้เอาเจ้ามณีนั้นในเวลากลางคืนเอาแก้ามณีดวงนั้นซ่อนไว้ในซอกสังยานน้อยรถเล็กๆที่เขาขี่ไปของบุคคลที่เขาบาังคับใหม้มาพักที่บ้านเขา ในเวลาจนจะรุง่งเช้าเขาก็ทําเสียงเออไวายนี่พวกเรา <c oughs> นี่แก้วมณีของเราไปไหนนี่ใครนําแก้วมณีของเราไปนําไปและะ้วจนนังกลับมานะถ้าใครไม่นํากลับมาจะมีโทษเพราะว่าอย่างนั้นในดําดับนั้นบรรดาบุคคลทั้งหลายบรบุบรุษทั้งหลายที่เป็นคนของเขาจริงแจ้งกับเขาว่านาย ไอ้แก้วมัน,นีนี่มันถูกโจรลักไปครับพวกผมก็ไม่เคยมีใครนําไปแล้ะไม่ทราบว่าแก้วมัน,นีคนไหนนะ่ะซ่อนไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนแต่ความจริงแก้วมัน,นีคนนายไี่จริงผมเห็นแต่ว่าพวกผมไม่ผู้บริสุทธิ์ครับไม่เคยนําไปและไม่เคยลักไปเพราะเพียงค่าจ้างที่นายจ้งให้ผมผมก็พอใจแล้วเรื่องใดจะรักแก้วมัน,นีคนไหน พระเจ้าสั่งว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงตั้งกองรักษาวไว้ที่ประตูบ้านของเราด้วคนบุคคลพวก่ออกไปจากภายในบ้านไหวมนุษย์คนนั้นที่มัมาสองคนสาม,มีพัญญาในเวลาเช้าก็จัดยานน้อยเสร็จแล้วก็ขับออกไปจากที่นั่นแต่เช้าตรู่ในเวลานั้นเองคนใช้ของในในด่าน จึงคนในยานน้อยของบุคคลคนนั้นก็พอดีพบแก้วมณีที่ซ่อนไว้จึงพูดขู่ว่าเจ้านี่เป็นขโมยลักแก้วมณีคนหน่อยเราแล้วก็พากันโบยพากันตีตนแดงแก่ในบ้านว่านายคนเพราผมจับโจรได้แล้วครับเขาจึงบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึง นายราชพัฒหรือนายด่านเขาบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึงนายราชพัฒเป็นคนที่ราชาชุบเลี้ยงเป็นข้าราชการสมัยนี้ <c oughs> ให้ที่พักอาศัยในเรือนของเราให้อาหารการบริโภคมันยังกล้าลักเจ้ามณีของเราเป็นได้พวกเจ้าจงจับเอาไอ้เจ้าบรคุณชั่วชั่วชายคนนี้เขาจึงได้สั่งให้จับจับแล้วก็ช่วยกันทุบ ทุบไ์จนตายแลว้วก็ทิ้งไปให้ทุบในป่าเนี่นี่ความจริงขร้าการของเราที่มีจริยาอย่างในด่านคนนี้มีหรือไม่เนี่ยธรรมาไม่ทราบนี่เป็นความเลวทามของมหาการในชายก่อนเมื่อทุบแลว้วก็ทิ้งไปคราวนั้นองค์สมเด็จพระองคทรงทันบรมไสยาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า นี่เป็นบุพกรรมของมหาการในสมัยนั้น <c oughs> ในมหาการนั้นได้เป็นราชพัทหรือว่าสมัยนั้นในมหาการนี้เป็นนายด่านหรือราชพัทจะฟังก็ไม่รู้เรื่องเป็นคนที่ประราชาชุบเลี้ยงให้ตั้งด่านอยู่ภายเรีวยกว่าภายดงพังนาโดงดิ สำหรับให้ความปลอดภัยกับประชาชนเมื่อทำกรรมที่เป็นอกุศลคือพบชายคนนั้นตายเพราะเล่เหลี่ยมของตนแล้วก็ยึดเอาพัญญาของชายบุคคลนั้นมาเป็นพัญญาของตนดีเหมืนกันถ้าผัวมันเสียเอาเมียมันอย่างนี้ก็น่ารักดีความจริงคนประเภทนี้พยายมชอบ เวลาตายจากความเป็นมนุษย์พยายมก็เชิญไปไว้ที่นรกให้ความปลอดภัยทุกอย่างให้มีความสุขับไยให้มีความสุขสัมถาวุธ <c oughs> นี่ฟังพระพุทธธรรมหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัธธรรมพุทธเจ้าต่อไปที่กล่าวว่าราชพัฒนนั้นเคลื่อนากรัตภาษนั้นแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรก แม้เป็นหน้าเสีนใดที่ไปชิงตำแหน่งพรธิวาสท่านไม่อยู่ในเวจีมหานรกนั้นสิ่งการนานและยังไม่หมดเศษของกรรมอาศัยเศษของกรรมที่ในมหาการคนนี้ที่สมัยเป็นนายด่านทุบหัวมันเสียเอาเมียมัน <c oughs> เศษของกรรมอันนั้นเป็นเหตุให้นายมหาการคนนี้ต้องถูกทุบถึงกวยความตายอย่างนั้นมาแล้วร้อยชาติทั้งชาตินี้นี่ทำครั้งเดียวบรรดาทพุทธบริษัทเมื่อถูกฆ่าและเมื่อฆ่าเขาแล้วครั้งเดียวลงไปนอนในเวจีมหานรกมันแสนจริธรรมลำบากเพราะว่าในเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่หาความเคลื่อนไหวไม่ได้ ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอาจจะรังไม่มีการเคลื่อนไหวทั้งนี้ก็หมายความว่านับตั้งแต่คนที่ตกลงไปในเอเวจีมหานรกไฟจะพุ่งมาทั้งหกทิศคือไฟไม่มีเปลวแสงบางค้าอากาศจะมีความร้อนมากมาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันต,ตนตกออกทิศตะวัตนตก หลจ้จากทิศเบื้องบนจากทิศเบื้องล่างหกทิศพุ่งเรามารวมกันจุดเดียวกันที่ร่างกายของเขาสัตว์ในอเวจีมหมานรกนี้แต่ละคนมองดูแล้วมีกระดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เผาสุกแล้วแดงชดัดและก็มีห่อเสียบรึงกายทั้งหมดทุกด้านไม่มีการหวั่นไหวท่านี้กล่าวว่าอเวจีมหมานรกที่สัตว์ตกลงไปแล้วเป็นอาจารัง ไม่มีการดิ้นรนไม่มีการหวนไหวไม่มีการไม่สามารถจะเคลื่อนกายไปได้นี่กรรมซึ่งเป็นเศษเล็กเพียงเท่านี้ธรรมะการทำทั้งนี้นนก็เพราะไดเพราะใย้กา,า,ารมกากมากในกามคุณไม่เคารพในสิ่งขอ้อดีสามที่เรียกว่าการเมสุมิชาจา์แม้จะพูดถึงเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ละนึกสะท้อนใจเต็มทีนั้น่อโทษกรรมที่ปรากฏว่าเป็นผลยากการเมียนี้รู้สึกว่ามันเป็นผลใหญ่ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าพูดดีหรือไม่พูดเพราะเวลานี้คนเราทั้งหลายมักจะค้าขายหรือว่านิยมชมชอบเรื่องเหตุนี้กันมากเราจะเห็นว่าเหตุที่ปรากฏในปัจจุบัน ไอเรื่องที่เราเมิดทาจิตทุจริตทมกายทุจริตหลอกลับทำชู้กันบ้างเนี่ยก็ทำอะไรการเมสุมิช้าจาขคมคืนกันบ้างแบบนี้มีมากกรรมแห่งการเมสุมิชาา้าใจแทนกล่าวว่าถ้ากรรมนั้นยังไม่ถึงกับฆ่าท่านพู้ถูกทําให้ตายเ็นแตนเพียงกรรมเบาอย่างเดียวคือคือเรียกว่าทําลายความรักของคนอื่น เยออแย่งความรักในสามีพัญญาที่ดาบทของเขาโดยไม่รับอนุญาตจากท่านผู้เป็นเจ้าของควาจริงท่านกล่าวว่าการเมสมิชาจา์นี้มีโทษแก่บุคคลยี่สิบจำพวกรวมแล้วก็หมายความว่าคนที่อยู่ในขอบเขตของการปกครองลูกที่อยู่ในปกครองของบินดามารดา หรือว่าข้าทาสหญิงชายที่อยู่ในปกครองเขาบุคคลผูปล้ปก,ปกครองเป็นอันว่าถ้าคนใดอยู่ในเขตการปกครองคนดีถ้าไปละเมิดล่วงละเมิดด้านในความรักนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองท่านถือว่าเป็นโทษกรรมเมสุมิชาจารย์ท <c oughs> ่านมีโทษกรรมเมประเภทนี้ไปทีไหนถ้าโทษกรรมเมยอย่างเดียวไม่มีกาบากกรรมหนักอย่างอื่นจะพึงกระทำ แ้วทำกรรมการความกมรรมเมตตาใสยในความรักสิ่งกันและกันแต่ว่าไม่รักอนุญาตจากบิดามัรดาหรือผู้ปกครอง <c oughs> นี่ตั้งกล่าวว่าคนประเภทนี้ไปตกอยู่ในสิมพีนรกหมายความว่านรกที่ประกอบไปด้วยต้นยูมีน้ำแหลมคมมากแล้วก็มีน้ำเป็นสปริงคนพวกนี้ตายขึ้นตายลงน้ำตามเลือดโชคทั้งกาย ดีไม่ดีหนามก็ดีจะสปริงพุ่งพับจากออกทะลุปไปข้างหลังเลือดโชกกายถ้าหล่นลงมาก็ถูกสุนัขใหญ่กัดกินเลือดเนื้อถ้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็ถูกนกใหญ่จิกก็ก็ตีไปทีกิกจิกเนื้อกินถ้าขึ้นไม่ไหวนายนิริยบายก็หอ,อกใหญ่ยันขึ้นไปช่วยส่งขึ้นนี่เป็นโทษแค่การเมสุมิชาจา์อย่างเดียวไม่มีการฆ่า ก็ไม่ต้องลงนรกขุมใหญ่เพียงแค่สิ้นพีนรกเนื่นี้บางท่านบอกว่าาหรับต้นนี้เวลานี้ข่าโค่นตายหมดแล้วในเมืองมนุษย์ไม่ค่อจะมีต้นอย้่ก็เลยขอบอกว่าในเมื่อมันต้องถูกเบียดเบียนจากเมืองมนุษย์มันก็เลยไปหลบไปเกิดไปขึ้นอยู่ที่เมืองนรกถึงที่ดีไหม <c oughs> แต่ความจรงิงต้นไม้ที่เกิดจากกฎคงกรรม ไม่มีใครรถน้ำผนดินไม่มีใครต้องสร้างไม่มีใครต้องทําไม่มีใครต้องปลูกมันเกิดขึ้นเองมันจะเกิดมาตามนาจของกรรมบุคคลที่ทําไว้ใครลงไปเท่าไหร่มันจะเกิดเฉพาะเท่านั้นไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปมันจะเกิดพอดีถ้า <c oughs> หากว่าบังเอิญกรรมประเภทนี้ทํายิ่งไปกว่านั้นบางคนอยาข่มขืนเขาหรือว่าขมขืนแล้วก็ฆ่าถิงกับความตาย ถ้าทำอย่างนี้ไซทโทษที่จาพึงมีก็เช่นเดียวกับมหาการพี่ปรารถนาอยากจะแย่งพัญญาเขาจ้าฆ่าสาม,มีตายแล้วก็แย่งอภัญญาทีนี้ในปัจจุบันไม่ใช่นั้นคมคืนแล้วก็เกรงว่าเรื่องจะเกิดเลยฆ่าปิดปากก็ต้องมีโทษเช่นเดียวกับท่านมหาการ คือตายจากความเป็นคนแล้วก็เป็นนั่งนอนดิ้นนอนหลนนอนมีความสุขอยู่ในเวทีมาหานรกและก็ต้องถูกฆ่าอย่างนี้ถูกถกระทุบตายทั้งๆในชาติหลังตัวทําแต่ความดีแต่ว่าต้องตายประเภทนี้มาถึงร้อยวาระคือร้อยชาตินี่เป็นพระพุทธดำรัสพระองค์สมเด็จพระบรมนโลก,กันหน้าที่สรงกัดไว้ เพราะนั้นว่าในการต่อไปองค์สมเด็จพ, um พระจอมไตรบริมศรศาสนาทรงแสดงบุพกรรมแล้วขอมหาการอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าพิฆเวดูก่อทีิสุทั้งหลายบาปกรรมอันตนทำไปแล้วนั้นใส้ย่อมย่ำมดีสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ในอบายศีในอบายสีตามที่กล่าวมา และสมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสเป็นบทประกาถาว่าบาปอันตนทำให้ไว้เองเกิดในตนมีตนเป็นแดงเกิดย่อมย่ํายีบุคคลผู้ม,มีปัญญาสามดุจะเพชรย่อยีแก้วมณีอันเกิดใจหินฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระพระกักกวันบรมศาสดาสม,มาสสมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบ บรรดาพิสุที่ไปชมกันก็บรรลุอริยมรรคอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปฏิมีพระโสดาปฏิพลต้นไปมากอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้นําเรื่องราวของมหาการซึ่งประเ็สั้นมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็เห็นว่าเรื่องน้อยไปเลยเติมนิดเติมหน่อยพอดีกับเวลา สำหรับเวลานี้เวลาก็พอดีแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทพัฒนามงคลสมบูรณ,ณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี